โอเค เราทำคลิปเกมใช่ไหมครับ เราพามาดูบ้านนะ
ตึงปะตะตึงตึงปะตะ
โอ๊ย
ตึง
มีอะไรกินบ้างเนี่ย
ตึง
ไม่รู้สิ ไม่รู้ทำกี่คลิปและคลิปเกมเนี่ย มาทำคลิปนี้มั่ง ไม่ใช่คลิปเปิดหน้านะ แค่มาดูบ้านสิ โอ้ย เฮ้ยหวัดดี
อะไรครับ สวัสดีครับผมแบกึนะครับ
แบกคือตรงไหนเล่า อ่ะ มาดูอะไรเนี่ย
ตึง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 
โอ้โห
วันนี้เรามาซื้อรถนะครับนี่ผมกำลังเลือกรถอยู่ครับวันนี้ผมมีเงินหนึ่งล้านบาทนะครับ ผมว่าจะซื้อรถหนึ่งคันมาขี่นะครับ ต้องเลือกหารถหลายแบบนะครับนี่ เอารถแบบไหนดีว่ามาขี่ มีเงินอยู่สามล้านบาทนะครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปชมบ้านต่อ
ตึงตึงดึงดึงตึงดึงตึงดึงดึงดึง
อันนี้ก็ อะไรวะ
ตึงดึงดึงดึง
อ้อ <laughs> โอเคมีนี่ไหมครับ
ใส่ใจได้แต่มอง
ชาปาดคอ
ใส่
เกือบตาย
ลม หรือเปล่า
หาหา
ใส่
ทายทายคลิปเปิดหน้าเปิดหน้า ไม่ได้เปิดหรอก งงใช่ไหมล่ะทำไมเราไม่เปิด นี่คือหน้าของเรา
เก็บมองให้
เป็นไง เห็นหรือยัง เห็นหรือยัง